สวัสดีครับ นี่คือยอดมวยเด็ด The Best Boxer โดยหงแดงสุรินทร์ ยอดมวยเด็ด The Best Boxer เนี่ยถือว่าเป็นช่อง YouTube ช่องใหม่นะเดี๋ยวหงแดงจะอัปโหลดเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้ดูเป็นน้ำย่อยไปก่อนในช่องหงแดงสุรินทร์ ยอดมวยเด็ด The Best Boxer นี่หงแดงจะทำบทวิเคราะห์คอนเทนต์ดีๆของมวยไทยในระบบ 5 ยกเกือบทุกช่องนะ FC สามารถเข้ามาชมฟอร์มล่าสุดเรทราคาต่อรอง พร้อมทั้งข่าวสาร ของวงการมวยเมืองไทย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆที่หงแดงจะทำร่วมกับ FC หงแดง มาในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer โดยหงแดงสุรินทร์ช่องใหม่ เร็วๆนี้ วันนี้หงแดงมีออเดิร์ฟเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ไปก่อนนะ วันนี้เรามาสตาร์ทที่มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ เสาร์ที่ 27 หงแดงมองว่า เป็นมวยไทยในระบบ 5 ยกที่น่าดูมากๆจัดโดยโปรโมเตอร์เดียโปรโมเตอร์ออุตุดร สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทาง PPTV 36 14:30 น.เป็นต้นไป นี่มาในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer โดยหงแดง เรามาที่คู่หนึ่งน่าสนใจมากๆดาวรุ่ง ทั้งคู่เลยนะโดยเฉพาะก้องสนั่นสอเทียนโพ วันนี้เจอกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน104 ปอนด์ ทั้งคู่ถือว่าเป็นดาวรุ่งสายเกียรติเพชรที่พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาดีมากๆก้องสนั่นเนี่ย15จากกระบี่นะซ้อมอยู่สอเทียนโพของพุ่มกับออส ขณะที่เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินเนี่ย จากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ปอมงคลอินของมาดามแป้ง ฟอร์มล่าสุดของก้องสนั่น แพ้เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สชนะนิวเคลียร์สอสุพัฒโทแพ้เอกพยัคฆ์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ ขณะที่เพชรนิพนธ์ ชนะดาวเหนือแสงทองค้าแก๊สแพ้โมทีน้อยประกาศสิทธิ์ยิมสุดท้าย ชนะนอกยก2พยัคฆ์เมฆาก่อสุวรรณทัศน์ ก้องสนั่นเนี่ยเปิดเกมนะ เป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายหมัดซ้ายในเหนียวแน่นขาแรกขาลุย ขณะที่เพชรนิพนธ์เนี่ยขวาเปิดเกมเหมือนกันเป็นมวยขวา แข้งขวาจัดจ้านในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ก้องสนั่น ชอบไปที่การยืนระยะหัวจิตหัวใจ วันนี้ซ้ายด้วยนะซ้ายทางมวยได้เปรียบ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนิพนธ์ป้อมมงคลอินสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ยอดกุมารรถสวยจ่าเจสายพริ้ว วันนี้เจอซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล105ยอดกุมาร25จากอุบลซ้อมอยู่ รถสวยจ่าเจตเพชรบุรี ขณะที่ซุปเปอร์จิ๋ว25จากอุบลซ้อมอยู่สิทธิ์บอลสกลสกลนคร ยอดกุมารล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยก4ฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อย ชนะน็อกยก5ลาวสตาร์เกียรติธงยศเสมอเด่นเมืองจันทร์ป้อมงคลอิน ขณะที่ซุปเปอร์จิ๋ว ชนะบางคล้าน้อย ร่มเกล้าสนุกเกอร์ชนะ1สยามสอเดชพันธ์สุดท้าย แพ้น็อกยก3 1สยามสอเดชพันธ์ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ยอดกุมารนี่ขวา แข้งขวาหมัดขวาในเหนียว ขณะที่ซุปเปอร์จิ๋วเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว แข้งขวาหนักแรงหมัดขวานี่ใช้ได้ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดกุมารหงแดงชอบไปที่เข่าใน อาวุธหนักแรงยืนระยะเก่ง วันนี้จะเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวมาดู รองคู่เอกและคู่เอก
จอ Android เริ่มต้นที่ 3,900 บาท มีทั้ง 9 นิ้วและ 10 นิ้ว touch screen ลื่นไหล พร้อมส่วนลดพิเศษสำหรับ FC หงส์แดงสุรินทร์เปิดให้บริการแล้วที่ร้าน CG ดอนเมือง 081-521-8669
มาถึงรองคู่เอก The Best Boxer ยอดมวยเด็ดโดยหงแดงสุรินทร์ รองคู่เอกเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์เจอปลายฟ้าสอแสงชัย109เด่นสยามเนี่ย จากสงขลาปีนี้17ซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์ ขณะที่ปลายฟ้า18จาก101ซ้อมอยู่สอแสงชัย101ฟอร์มล่าสุดเด่นสยามเปื่อยสุดๆแพ้เบอร์1สอสละชีพแพ้แดนพิชิตเฟียสประชุม สุดท้ายแพ้เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ ฟอร์มล่าสุดของปลายฟ้าชนะนอกยก2นำเจริญบุญล้านนามวยไทยชนะสะเดาทองนุ้ยสี่เมืองเมืองสุดท้ายชนะเพลงเอราวัณซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะเด่นสยามนี่ซ้ายจังหวะฝีมือถีบขวาวางซ้ายศอกคม สมองมวยหลักเหลี่ยมดีมากๆขณะที่ปลายฟ้าขาแรกขาลุยนะซ้ายแข้งซ้ายหนักแรง เดินเสียบเดินแทงสรีระรูปร่างดีหัวจิตหัวใจดีมาก ฟอร์มล่าสุดสวย จริงๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ปลายฟ้า ซ้ายด้วยกันทั้งคู่ปลายฟ้าเนี่ย ยืนระยะเก่งหัวจิตหัวใจสรีระรูปร่างดีเดินเสียบเดินแทงทำได้ดีถือว่าเป็นมวย มวยไทยมวยซ้ายที่ การยืนระยะการเดินออกอาวุธนี่ดีมากๆวันนี้หงแดงชอบไปที่ไฟฟ้าจะเบียดเฉือนชนะเด่นสยามเลียมธนวัฒน์สนุก มาที่คู่เอก เพชรน้องเนยพอหอมกลิ่น ปะทะจอมโหดวีเคเขาใหญ่118เพชรน้องเนยหรือคูปต้าลูกมะขามหวาน22จากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ลูกมะขามหวานของพี่เปี้ยว ขณะที่จอมโหดเนี่ย19จากปราสาทสุรินทร์ซ้อมอยู่สิทธิเจการสุรินทร์ ฟอร์มล่าสุดของคูโบต้าหรือเพชรน้องเนย ชนะน็อกยก2พลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนแพ้น็อกยก3เพชรแสนสุขโชติบางแสนแพ้น็อกยก1ทหารเอกนายกเอท่าสาราวันลุมพินีขณะที่จอมโหดเนี่ยล่าสุดชนะดีโอนาต้าสอเดชพันธ์2ไฟเลยสุดท้ายเสมอเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีปทพงศ์นะที่ SKS นี่แหละที่ผ่านมา จังหวะฝีมือ เพชรน้องเนย จังหวะ2จังหวะ3นะเตะขวาต่อยขวาหนักแรงศอกคม ขณะที่จอมโหดเนี่ยจอมโหดเปิดเกมเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขาแรกขาลุย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่จอมโหดชอบไปที่หัวจิตหัวใจการยืนระยะอาวุธหนักแรงทุกลูก วันนี้จะชนะ เพชรน้องเนยนกเขากม11เพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวมาดูมวยรักมวยชอบ
ฟิล์มกรองแสงเกาเร่ซันคอนโทรลคุณภาพสูงจากอเมริกา ติดฟิล์มรอบคันลด 10%สำหรับ FC หงแดงสุรินทร์เปิดให้บริการแล้วที่ร้าน CG ดอนเมือง 0815218669
มาดูมวยรักมวยชอบในรูปแบบยอดมวยเด็ด The Best Boxer โดยหงแดงสุรินทร์ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่จอมโหด VK เขาใหญ่ วันนี้หงแดงมองว่าจอมโหดเนี่ย เป็น The Best Boxer เลย ทำไมถึงบอกว่าเป็น The Best Boxer จอมโหดเนี่ยเป็นนักสู้ที่หัวจิตหัวใจดีมากขาแลกขาลุยยืนระยะเก่งน้ำอดน้ำทนดีเยี่ยมวันนี้หงแดงให้เป็น The Best Boxer วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่น นี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองหงแดงยกให้เป็น The Best Boxer อีกคู่หนึ่ง ชอบไปที่ปลายฟ้าวันนี้ปลายฟ้านะ อาวุธมวยไทยนี่ดีทุกเรื่องเลยเป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมเดินเสียบเดินแทงเนี่ยทำได้ดีมากๆสรีระรูปร่างดี วันนี้ยกให้เป็น The Best Boxer วันนี้มองว่าฟอร์มดีอาวุธหนักแรง จะเดินเบียดเดินแทงนะวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์สนุกนี่คือชอบสอง ส่วนชอบสามยอดกุมารรถสวยจ่าเจน วันนี้หงแดงมองว่าดีกว่านะยืนระยะดีกว่าอาวุธหนักแรงกว่า ขาแลกขาลุยหัวจิตหัวใจดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลนี่คือชอบ3ส่วนชอบ4หงแดงชอบไปที่ก้องสนั่นสอเทียนโพ ชอบไปที่มวยทางซ้าย เปิดเกมแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคม ยืนระยะดี วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินสนุก นี่คือ The Best Boxer ยอดมวยเด็ดโดยหงแดงสุรินทร์ มาในรูปแบบบทวิเคราะห์คอมเมนต์ดีๆ เสิร์ฟส่งตรงถึง FC FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ